เอาละครับวันนี้นะครับวัวควาย ครับอันนี้ควายสีน้ำตาล แล้วก็พี่วัวนะครับสองสีนะมีสีขาวกับสีดำนะแล้วก็อันนี้ควายสีดำนะจะมาวิ่งแข่งกันนะครับว่าใครชนะนี่ก่อนจะให้แข่งนะครับ ก็มาดูถ่านก่อนเลยนี่ ใส่ถ่าน3ก้อนนะครับแบบนี้นี่ เห็นไหมนี่ แบบเดียวกันนะครับนี่ อันนี้วัวเหมือนกันนะครับใส่ถ่านเหมือนกันดูใส่ถ่านเหมือนกัน นี่เทสเสียงหน่อย เห็นไหมมีไฟด้วย แล้วก็ นี่ ใส่ถ่านเหมือนกัน เห็นไหม3ก้อนนะครับ พร้อมแข่งหรือยังไป
ลองเดินบนหญ้าก่อนไหม
ลอง เดินมันยาก
โอ้โหเดินไม่ค่อยได้
เดินมันยากไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหม
โยกเยกโยกเยก
เดินลงเนิน เดินลงเนิน ล้มเป็นแถวเลยดูสิเห็นไหม เอาไป ไป ไป โอเคในเมื่อเดินมันยากไม่ได้เราจะย้ายที่ เตรียมตัวแข่ง Let's go ไปเลย ไปนำ ไปนำ รอก่อน ไปเลย เหมือนว่าสีดำจะแรงนะเนี่ย เดี๋ยวลองต้อนเราต้องต้อนให้อยู่ในกรอบด้วย นะ นี่ โอ้ยสีน้ำตาลนำนะเนี่ย วัวนี่ช้ากว่าเพื่อนเลยนะ เดี๋ยวลองแซง
ไปถึงก่อน
อย่างนี้ โอเคเดี๋ยวดูอีกรอบนึงนะครับ เริ่มต้นเท่ากันช่วยกันดูอ้าวเท่ากันแล้ว ตอนให้เขาให้อยู่ในทาง ควายสีน้ำตาลแรงที่สุดนะครับ แล้วก็ควายสีดำแล้วลองมาก็เป็นวัว
วัวหนักหนึ่ง
โอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบายควายสีน้ำตาลได้ที่1นะครับแล้วควายสีดำที่2วัวได้ที่3นะครับ